بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم ท่านคณะที่ปรึกษาของจุฬาราชมนตรี ทุกทุกท่าน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ก่อนอื่นผมขอสุโกต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ที่เราได้มีโอกาสมาพบกัน มาในงาน อันเป็น งานที่ จัดเป็นครั้งแรก ของสององค์กร หลายคนคงจะงงนะฮะ ก็คืองาน MegaHalalBangkok สองพันยี่สิบห้า ก็ครั้งแรกของกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ที่มี อาจารย์อรุณบุญชม เป็นประธานกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย แล้วก็บวกกับการมาเจอกัน ของคณะที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรี ก็คือท่านทั้งหลายที่มาอยู่ณที่นี้ และหลายๆท่าน ที่ไม่ได้อยู่ณที่นี้ วันนี้ผมนั่งอยู่ตรงนี้ ในฐานะเลขานุการจุฬาราชมนตรี ขออนุญาตพูดความรู้สึก ที่นั่งอยู่ตรงนี้แล้วระยะเวลาแค่ประมาณสักสิบนาที ที่เห็น ท่านมารับ ไม่ใช่วุฒิบัตร เป็นใบสำคัญประจำตัวท่าน แล้วท่านจุฬาราชมนตรีก็พูดกับทุกท่านว่าขอบคุณที่รับเป็นที่ปรึกษาของจุฬาราชมนตรี ที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีครับ ผมเป็นเลขานุการของท่านจุฬาราชมนตรีอรุณบุญชมมาประมาณปีเศษแล้ว หลายคนบอกว่าที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีเมื่อไหร่ประชุมกัน และวันที่เรารอคอยก็มาถึง ไม่ได้หมายความว่าท่านได้รู้ว่าท่านเป็นที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีแล้วท่านไม่ได้ทำอะไรผมไม่เชื่อว่าอย่างนั้น ผมเชื่อว่าทุกคนได้รับเกียรติตรงนั้นมาได้ยินจากปากท่านจุฬาราชมนตรีขอบคุณท่านที่รับเป็นที่ปรึกษา แต่หลายๆคนก็คงจะกังวลอยู่ว่าแล้วเราจะทำอะไรให้กับจุฬาราชมนตรีล่ะ ผมว่าในหัวใจที่จุฬาราชมนตรีได้ มอบหมายหรือมอบตำแหน่งที่ปรึกษาจุฬาราชมนตรีนะท่านจุฬาราชมนตรีได้เฟ้นแล้ว ได้รับทราบจากองคาพยพของท่าน ว่าบุคคลสำคัญที่จะมีความเสียสละ ทำงานให้กับตำแหน่งจุฬาราชมนตรีในประเทศไทยเนี่ยมีอีกเยอะ ผมบอกเลยว่าจุฬาราชมนตรีนั้น มี ลูกศิษย์ลูกหาท่านมากเหลือเกิน จุฬาราชมนตรีมีภารกิจไม่ว่าจะเป็นภารกิจตามพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ สี่สิบ นั้น ดูแล้วไม่สี่ข้อเองหรือ มันไม่ใช่ ผมเคยเป็นจุฬาผมเคยเป็นเลขานุการจุฬาราชมนตรีสมัยพ่อผมอยู่ขออนุญาตเอ่ยนามท่านด้วยความเคารพในฐานะเป็นบิดาและเป็นจุฬาราชมนตรีของประเทศไทยลำดับที่สิบหกคืออาจารย์ประเสริฐมหมัด สมัยนั้นท่านเป็นจุฬาราชมนตรีกฎหมายพรบการบริหารองค์กร สองพันห้าร้อยสี่สิบ ยังไม่ได้ประกาศใช้ ยังใช้กฎหมายเก่าดูพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการศาสนูปถัมภ์ฝ่ายอิสลาม กับพระราชบัญญัติมัสยิดอิสลาม ซึ่งอาจจะเหมือนกับพรบที่เราใช้กัน ก็คือพรบการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม สองพันห้าร้อยสี่สิบ อยู่บ้าง แต่ไม่ละเอียดถึงขนาดนั้น การเป็นเลขานุการสมัยนั้น จนได้รับความไว้วางใจจากท่านอาจารย์อรุณบุญชมซึ่งเป็นลูกศิษย์ลูกหาของจุฬาราชมนตรีประเสริฐมหมัด หลายคนคงจะจำได้ว่าท่านจุฬาราชมนตรีท่านนี้ เคยเป็น หัวหน้าสำนักงานจุฬาราชมนตรีสมัยประเสริฐมหมัด ไม่แปลกเลยที่ท่านนั้นจะมีคนรู้จัก ไม่แปลกเลยว่าท่านจะมีลูกศิษย์ลูกหาเพราะท่านสอนหนังสืออยู่ที่โรงเรียนมิฟตาฮุนอูลูมิดีนียะห์ และไม่แปลกเลยที่ท่านจะรู้จักผู้หลักผู้ใหญ่ในประเทศไทยเพราะท่านทำงานรับใช้จุฬาราชมนตรีคือ จุฬาราชมนตรีประเสริฐมหมัดจุฬาราชมนตรีท่านสวัสดิ์สมณศักดิ์และจุฬาราชมนตรีท่านอาจารย์อาซีพิทักษ์คุมพลอันวิทยรักของพวกเรา จนกระทั่งท่านได้รับตำแหน่งเป็นจุฬาราชมนตรี แน่นอนครับ ปัญหาของมุสลิมในประเทศไทยในฐานะเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นคนไทยซึ่งรับ แตกต่างกันแค่นับถือศาสนาอิสลามเท่านั้น ปัญหาต่างๆท่านซึมซับแล้วอยากจะหาวิธีการที่จะแก้ไขและพัฒนา มุสลิมไม่ว่าจะ เป็นเรื่องของการเป็นคนไทยการแตกต่างและปัญหาต่างๆท่านรู้ ในระดับเบื้องต้นว่าท่านจะทำอย่างไร กอบกับว่าท่านนั้นมีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยซึ่งวันนี้ที่นั่งอยู่ตรงนี้ส่วนหนึ่งคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยบางคนอายุมากกว่าผมด้วยความคารวะว่าเรานั้นมีโอกาสที่จะมาช่วยเหลือในช่วงชีวิตของเราในการจะทำให้จุฬาราชมนตรีในฐานะองค์กรองค์กรหนึ่ง สำนักจุฬาราชมนตรีในกฎหมายไม่ได้ระบุถึงแต่มีองค์กรนี้เกิดขึ้นมาแล้วทำหน้าที่รับใช้ประชาชน ในฐานะองค์กรศาสนาอิสลามที่มีจุฬาราชมนตรีที่ระบุไว้ในมาตราหกว่าพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจุฬาราชมนตรีคนหนึ่งเพื่อเป็นผู้นำกิจการศาสนาอิสลามในประเทศไทย คำว่าเป็นผู้นำศาสนาอิสลามในประเทศไทยคำว่าพระมหากษัตริย์ทรงแต่งตั้งจุฬาราชมนตรีคนหนึ่งมาเพื่อทำหน้าที่ผู้นำกิจการศาสนาอิสลาม ในประเทศไทย นี่แหละครับคือหน้าที่อันสำคัญ นี่แหละครับคือที่จุฬาราชมนตรีคนที่สิบเก้ากังวล กังวลไหมกังวลฮะเพราะหน้าที่นี้มันใหญ่หลวงนักตั้งแต่ ภาคเหนือ ถึงภาคใต้ตะวันออกถึงตะวันตก มีคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยที่มีตัวแทนมาจำนวนสี่สิบจังหวัด กรุงเทพเราเจ็ดสิบกว่าจังหวัดยังขาดอีกหลายจังหวัดที่ปัญหาของคนไทยทั้งประเทศโดยเฉพาะมุสลิม ที่กระจายอยู่ทั่วประเทศนี่อีกเยอะ ที่ยังไม่มีคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดก็มีอีกมาก เรามาอยู่ตรงนี้ได้รับเกียรติท่านจุฬาราชมนตรีแต่งตั้งเป็นที่ปรึกษานั้นเราคงจะนึกออกแล้วว่าวันนี้เราคงจะมาเสนอว่าเรานั้นมีความชำนาญเรานั้นมีความรู้เรานั้นมีเจตนา จะช่วยจุฬาราชมนตรีอย่างไรในฐานะที่ท่านเป็นผู้นำกิจการศาสนาอิสลาม ในประเทศไทย หน้าที่ตามมาตราแปด อีกเยอะ บางคนบอกว่าเออสี่สี่ข้อเอง แต่จริงๆแล้วหน้าที่ที่คนมุ่งหวังในฐานะที่เป็นผู้นำกิจการศาสนาอิสลามยังมีอีกมากที่คนไทย เขามีความ ต้องการให้จุฬาราชมนตรีช่วยเหลือเขา ไม่ใช่เฉพาะมุสลิมนะคนไทยนะในฐานะที่เป็นคนไทยที่จะต้องช่วยกันอยู่อย่างพหุสังคมอยู่อย่างความรักจนกระทั่งมีสำนักจุฬาราชมนตรีที่ท่านหลายคนเคยไป วันนี้เราทำงานตามพรบกำหนด มาตราหกและมาตราแปดและทำงานตามที่ท่านจุฬาราชมนตรีในอดีตเคยทำมาแล้วจุฬาราชมนตรีท่านนี้กำลังต่อยอดการทำงานของท่านจุฬาราชมนตรีที่ผ่านไปอย่างมีคุณภาพ มากมายเหลือเกิน เราคงจะใช้องคาพยพตรงนี้มาช่วยกันทำให้ภารกิจของท่านนั้นสามารถที่จะขับเคลื่อนไป เป็นผลงานของจุฬาท่านนี้เป็นผลงานของจุฬาที่ผ่านๆมาที่ท่านมีความเป็นห่วงสังคมและมีความต้องการให้คนไทยที่นับถือศาสนาอิสลามอย่างพวกเรานั้นสามารถอยู่ในประเทศไทยได้อย่างมีความรักมีความสามัคคีแล้วอย่างยั่งยืน วันนี้สำนักจุฬาราชมนตรีทำงานตามประกาศสิทธิ์หรือประกาศหรือคำสั่งของจุฬาราชมนตรีท่านนี้ โดยมีทีมงาน จำนวนไม่มากได้รับการดูแลจากคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ที่จุฬาราชมนตรีเป็นประธานอยู่ ในการดูแลไม่ว่าจะเป็นงบประมาณ ที่ท่านนั้นก็เจียดมาให้ให้การทำงานของท่านจุฬาราชมนตรีนี้สามารถทำได้ ดูแลเรื่องการศึกษาเดี๋ยวท่านอาจารย์ประกรณ์เดี๋ยวจะพูดว่าเราจะมีนโยบายที่จะ ทำให้ความหวังของท่านวันนี้มันเกิดขึ้นจริงว่าเราจะมาช่วยยังไงทำให้สังคมโดยผ่านท่านจุฬาราชมนตรีในฐานะผู้นำกิจการศาสนาอิสลามให้คนไทยได้รู้ว่าเรานี้มีศักดิ์มีสีและรักชาติบ้านเมืองเหมือนเขาเหมือนกันหรืออาจจะมากกว่า เรามาวันนี้ ผมบอกเลยว่า วันนี้เป็นการประชุม ครั้งแรกของที่ปรึกษา เดี๋ยวท่านอาจารย์ประกรณ์ในฐานะประธานรองประธานผู้ทรงคุณวุฒินะครับของจุฬาราชมนตรียังมีอีกกรหนึ่ง ที่ตรงนั้นเดี๋ยวท่านจะพูดว่าเราจะแบ่งงานกันอย่างไรความถนัดของท่านเป็นอย่างไรเมื่อสักครู่ขึ้นมานะฮะ บางคนอายุเยอะกับผมเดิน แสดงความยินดีตบไหล่ ผมด้วยความรักในฐานะผมเหมือนเด็กแต่ทั้งๆที่เกิดสิบ สิบกว่าแล้ว เมื่อสักครู่ในนี้คงมีใครอายุเก้าสิบกว่ากว่าเกินท่าน ผมไม่รู้นั่งอยู่ไหนนะฮะ คนกรุงเทพ อุดรนะพี่อุดรผมต้องเรียกบางอุดรหกสิบแปดนู่นเก้าสิบกว่าแล้วขึ้นมาเรียกผมบางยีเพราะเขาอายุน้อยๆอยู่ศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยท่านท่านเด็กๆขึ้นมา มีมากมายที่จุฬาราชมนตรีคัดสรรมาช่วยกัน ไม่ว่าจะเป็นความถนัด แต่ทุกคนมีเป้าหมายเหมือนกันว่าเพื่อให้องค์กรของเราทำประโยชน์ให้เต็มศักยภาพของตำแหน่งจุฬาราชมนตรีที่เป็นผู้นำกิจการศาสนาอิสลามของประเทศไทยนะครับก็หวังว่า งานในหน้าที่ของจุฬาราชมนตรีผมว่าหลายคนรู้และคาดหวังเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดเพราะเป็นความคาดหวังที่จะทำให้เขานั้นอยู่ในดุนยานี้เพื่ออาคิเราะห์ที่เขาจะดำเนินชีวิตอยู่แล้วก็ไปเจอกันที่อาคิเราะห์ตรงนู้น วันนี้ผมขออนุญาตชื่นชม ที่ท่านสละเวลามีค่ามารับ ใบสำคัญที่จุฬาราชมนตรีให้ท่านด้วยกับมือท่านจุฬาราชมนตรีเองแล้วก็เราคงมีภารกิจหรือพันธกิจ ที่จะดำเนินการต่อไปตามที่ เป็น นโยบายของท่านจุฬาที่ท่านจุฬาจะพูดให้กับท่านทั้งหลายได้รับทราบผมขออนุญาตที่จะ ให้โอกาสนี้ อาจารย์ประกรณ์ก่อนหรือไง ท่านจุฬาราชมนตรีได้พูดคุยนะครับท่านผมว่าท่านมีความยินดีเหมือนผมแล้วครับว่า ออกประกาศ คำสั่งมาห้าคำสั่ง ที่จุฬาได้ เป็น ออกประกาศนั้นแล้วห้าคำสั่ง แต่ยังไม่ได้ประชุมกัน แล้วก็เสียชีวิตไปกี่คนแล้วอ่ะ หลายคนแล้ว ตรงนี้ยังมีชีวิตอยู่ ผมว่าเป็นโอกาสที่เราจะรับฟังนโยบายจากท่านจุฬาราชมนตรี และก็นายนำไปปฏิบัติ แล้วขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคงให้หัวใจเรานั้นมีความรัก มีความมั่นคง มีความยุติธรรม รักสามัคคีแล้วทำงานเพื่อองค์กรอันเป็นองค์กรสูงสุดของศาสนาอิสลามคือสำนักจุฬาราชมนตรีครับ ขอบพระคุณครับ